สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับผม ก็รายการ Dreamhack Last Chance นะ สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นรอบ Playoff แหละ ใน Main Event ครับ Cure เจอกับ Zest ครับผม Cure อยู่ในฝั่ง Red Terran นะขวาบนของแผนที่ Atmosphere แอล อี ครับ โอเคอยู่กับผม Pingac นะฮะ นี่ก็เนี่ยครับ Red Terran ครับ Cure ระหว่างเพื่อนๆดูก็หิวก็เชิญเลยครับ ฝ่อกี่ไก่ทอดตลาดน้อย ทั้ง LINE MAN และก็ Robinhood ครับผม ทางฝั่งนี้ Zest ครับ Blue Protoss นะซ้ายล่างของแผนที่นะ ก็ลอง search ดูฮะว่าอยู่ในพิกัดไหมครับ ร้านผมอยู่ตลาดน้อย ตลาดน้อยสัมพันธวงศ์เยาวราชนะฮะโซนๆนี้แหละ เป็น Protoss ปะทะ Terran ครับ ในซีรีส์แบบ Best of Five สามเกมก่อนชนะนั่นเอง Proxy Barrack โอ้แล้วขึ้นสองแก๊ส อ้าว อย่างนี้ Zest ก็รู้ครับ เนี่ยฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ barrack เขาไปไหนนะ สองแก๊สด้วย เอ๊ะแปลกๆนะ แปลกๆโอเคต้องเดินหาแล้วครับ ก็มาป่วนๆหน่อย แต่ระหว่างนั้นไง เอส ซี วี น่าจะเป็น Rush Bunker ป่ะ เช็คทางฝั่งนี้ก็เช็คเหมือนกันว่ามีโดน Proxy Pylon หรือเปล่าครับ นับ Pylon ดู ประมาณนี้ต้องมีประมาณหนึ่งหรือสอง Pylon โอ้ เป็น Rush Marauder ก็ว่าสองแก๊ส โอ้ น่าสนใจ คิวครับ พุ่งเข้าชนเลย ทางฝั่งนี้ Cybernetic Core ขึ้นมาแล้วก็ เร่ง Stalker ก่อนเลยครับ มาแล้ว โอ้โห แล้วก็เน้นเลย กะเอาให้จม Concussive Shot ครับ หรือว่ายิง slow ของ Marauder นั่นเอง ตรงนี้ปิดบ้านละ โอเค เลือกเป็นเอา Factory มาปิดบ้านนะ เผื่อพลาดพลั้งยังไงก็ยก ในส่วนของ Barrack กลับไปเก็บที่บ้านแล้วก็มาเหมือน reset fight กันใหม่ครับ ทางฝั่ง Zest ก็เล่นตาม meta ไปเลยครับ Expand Nexus ที่สองมาแล้วก็สร้าง Battery Shield นั่นเนี่ย rush bunker แต่เป็น bunker Marauder ว่ะ โอ้เอาจัด เอ้ย Stalker ไม่มายิง เอส ซี วี เหรอ ยิงไม่ได้ฮะสอง Marauder อย่างนี้ Stalker แตกครับ แล้ว Concussive Shot กำลังจะมาด้วยต้องอาศัยรอ Shield Battery ก่อนครับ Shield Battery มาแล้ว โอเค แรกครับ trade damage กันเขามี Shield Battery เติม โฟกัสไปที่ เอส ซี วี ได้ เอส ซี วี แล้ว โอเค เซฟถือว่าทำสำเร็จครับ จังหวะนี้ บังเกอร์ไม่เสร็จครับ ก็น่าจะต้องถอยหรือเปล่าครับคิว รอกด cancel อยู่นะ รอฮะ รอ รอจังหวะเขาอ่างั้นยิงยิง Nexus นะ ยิง Nexus นะ โอ้เสีย Marauder ไปครับ ขอหนึ่งคลิกเท่านั้นไม่ทันนะเขาเข้าแนว Shield Battery ได้ก่อนครับ แต่ Shield Battery แบตหมด อ้าว แบตหมดว่ะ เรียบร้อยไขไขโอ้ยแลกหมัดกันยับยับ เป็นทางฝั่งคิวเจ็บกว่านะ เสีย เอส ซี วี เสียบังเกอร์ แล้วก็นั่นแหละครับ เสีย unit ไปหมดเลย เมื่อไม่สำเร็จก็กลับมาเล่นแบบปกติครับ แต่ก็จะ timing มันก็จะเสียไปนิดนึงฮะ เอาไซโคนมาเคลียร์ของในบ้านครับ พวก probe พวกอะไรที่มันวิ่งเล่นอยู่จริงๆ อยากจัดกิจกรรมนะ ถ้าเพื่อนๆสั่งไก่ผมนะ ลองใส่ remark มาก็ได้ฮะ remark ให้ผมนิดนึงว่า เออพี่ผมตามมาจากช่อง YouTube นะ อย่าแถมให้ อย่าผมหาแถมให้ แถมนักเก็ตแถมอะไรอย่างเงี้ยของกินเล่นเนาะดีป่ะดีป่ะ Oracle นะอู้เสีย Oracle ว่ะ เจ็บนะนะนั่นไงเออแพงครับ กลับมา reset กันใหม่ครับผมคิว supply ตามแน่นอนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นการเล่นโยโรในช่วงต้นเกมครับ กลับกันเนี่ยเซตจะไถต่อหรือเปล่า แต่ด้วย <coughs> โมเมนตัมของ Protoss อ่ะ มันมันเร็วไม่ได้ <laughs> เออ ก็อาศัยช่องตรงนี้แหละ คิวก็มา reset กันครับ แต่ชัดเจนแล้วว่าต้องเป็น Marauder Marauder Marine แหละ เจอ Protoss Marauder Marine Medivac แล้วก็มี Ghost คอย อี เอ็ม พี เนาะโอเค โอ้ ขออภัยครับ production หลุดไปนิดนึง แล้วก็อ่า Starport อ่า Medivac เหรอครับผม อ่า Medivac timing เริ่มกลับมาปกติแล้ว รอดูรอดูยังไงก็ขอบคุณมากขอบคุณมากผมน่าจะเห็นน่าจะมีอ่ะผมว่ามี แบบเออ เข้ามาอุดหนุนกัน คับคั่งฮะ ขอบคุณจริง บางทีหมดเร็วเกินไง ต้องหาเรื่องคุย <laughs> ยังไม่มีอะไรกำลัง push Stalker คืนกลับไปอยู่ครับแล้วก็รอ อัพ tech Zealot Charge ครับ แต่นี่เขาก็มีกันไงมี bunker มี Marauder Stalker เข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยเอ้ยเอา barrack ว่ะ เอา barrack ว่ะ ได้ barrack ไปเป็น Marauder หนึ่งตัวครับแล้วก็ไขหลบออกไปได้ครับ อ่าได้ barrack แล้วจังหวะเข้าได้ Marine ครับ พยายาม single target แล้วก็ blink ออก single target แล้วก็ blink ออกครับ ยังไล่จับไม่ได้ เกาะมันหนัก นี่ฮะ คือจังหวะสู้คือจังหวะที่ blink cooldown มาแล้วแล้วก็หันไปยิง blink ออกหันไปยิง blink ออกครับให้ทางฝั่ง unit ของ Cure เนี่ย ยิงสวนไม่ทัน ถือว่าทำได้ดีฮะแล้วก็ขึ้น Dark Shrine มาแล้วด้วยครับน่าจะเอามา harass ต่อ แค่จะมา proxy pylon นะไม่ได้ครับ โดนเคลียร์ทิ้งไป ถ้าดูตาม unit loss ตอนนี้ก็เป็น Zest ฮะที่ค่อนข้างใช้ทรัพยากรได้คุ้มกว่า แต่เป็น Cure เนี่ย supply นำนะครับ army เยอะกว่าด้วยครับแต่ ถ้าเทียบปริมาณกับราคาเนี่ย Zest ก็น่าจะราคาแพงกว่า ต้องดูการใช้ เขาเรียกว่า Protoss ของแพงต้องใช้ให้คุ้มครับ ตกรถครับเนี่ย โอ้โหถ้าไม่มี blink เนี่ยเล่นยากเลยครับ Stalker เกมนี้ เพราะเขาอัพมาเร็วไงโอ้ force field ดักว่ะ โอ้ยซัดกัน โอ้ force field สวยงามนะเนี่ยนี่คนนี้ก็สวยกว่า Medivac pick up หลบครับ เอาเอาเรื่องทั้งคู่ เออทักทายกันไปหน่อย แต่มา proxy pylon เอาไว้นะฮะประมาณสามนาฬิกาของแผนที่ครับเฟส โอ้แล้วอัพ Blink Strike นะ ให้กับ Dark Templar เกมแรกมาก็ได้เห็นการแลกแล้วเริ่มมี Widow Mine มาเติมใน fight ครับ drop ป่ะเฮ้ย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  เฮ้ย drop ว่ะ เฮ้ย drop ว่ะ เอาจัดเลยนะเนี่ย กด Stimpak ยัด โอ้ย แล้ว Zealot หน้าบ้านยังไงมี Marauder มากัน โอ้ยคิวฮะ ต่อยหน้าตัวเองไปหนึ่งที เขากันทันไงประเด็นคือเซตกันทันแล้วสวนมาแล้ว ถึงแนว mineral line ด้วย อ้าวหยาบแล้ว โอ้ยป่วนป่วนหมดแล้ว worker drop ครับ supply drop มา แปดสิบหก ครับ เรียกได้ว่าช็อตต่อยหน้าตัวเอง ไม่เห็นด้วย ไม่คือ Zealot เนี่ยไม่เห็นด้วย เออ แล้วกลายเป็นจะมี army กลับไปกันในจังหวะที่ pick up ขึ้นไปมันเลยไม่มีครับ เพราะว่าไป drop แล้วก็ หายหมด เนี่ย เหลือกลับมาแค่นี้เท่านั้นนะ Stalker พร้อมเคมแล้วมั้ง นี่ฮะ ขอ Medivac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  single target เรียบร้อยแล้วทัพใหญ่มา Colossus ครับ มาอย่างไวคอ จี จี เลยครับคิว เซตเก็บเกมแรกไปก่อนครับผมจาก timing และการตัดสินใจที่ดีครับ จากการสวนด้วย Zealot นะเออส่วน Zealot ไปในจังหวะที่คิวพยายามจะเข้าไป harass ที่ base หลัก แล้วก็ Stalker ไปกัน ก็คิดว่าเอ้ยคงไม่มีอะไร rush มาเขาเลือก unit ที่เป็น army ที่ basic ที่สุดก็คือ Zealot ที่มีชาร์จ ถึงแนว mineral line ทันทีเคลียร์คือพอมีชาร์จปุ๊บ Concussive Shot ก็ไม่ช่วยด้วยปริมาณฮะเรียบร้อยไป ออกนำไปหนึ่งต่อศูนย์ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนฮะที่ติดตามชมกันมากๆเลยครับ ยังไงฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ รวมถึงขอบคุณที่สนับสนุนฟอกี้ไก่ทอดตลาดน้อยนะครับ แล้วเจอกันที่เกมสองครับผม